ไปเพื่อน ด่านใหม่
เออไป ไปต่อเลย
เก็บของรัวๆ
อุ้ยปืนกระสุนปืนระเบิดโคตรเยอะอะ
เออดิ
เจ็ดห้านัด
อันนี้เจอนกเพื่อน
ใช่เห็นแล้ว
อืม ไปละเพื่อน
อ่ะ
มีอะไรแอบข้างกำแพงไว้เนี่ย
ของอ่ะเก็บของอ่ะ
เดี๋ยวมันได้สอยนกแน่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้โหมาจากไหนมาจากไหนโดยไม่บอกกู มาพึบมาพึบ ไอ้ โหหลังพึบเลยเพื่อน โอ้โห เอาแล้วไง มีนกด้วย เอาดิเอาดินกเหรอนกเหรอไม่ไม่ไม่ตายเว้ย ลวงอะ ยังมากันอีกเหรอ
เราต้องเอาปืน ปืนกลยิงมันอ่ะถึงจะตาย
เออ
เนี่ย
มันปล่อยพลังได้ด้วยฮะ
เฮ้ย
ไอ้นกเวนนั่นน่ะ เฮ้ยภาพเป็นสีนี้วะ
ขึ้นไม่ได้วะ
กราฟิก อ่ากราฟิก option color ปรับ
เอ้ยไอ้บนบนหลังคาบนบนสะพานลอยมีอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะ
กูได้กระสุนปืนกลมาร้อยหนึ่ง
เอาแล้วไงข้างบนบานเลยเพื่อน นี่ไง
อุ้ยข้างล่างบานเลยเพื่อนนี่ข้างบนข้างล่างก็มี
โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่ไงดึง
วาร์ป
จับดึงจับเตะ
วาร์ป
นกเวทไปอยู่อะไรบนยอด ไปอยู่อะไรบนยอด อ่า มันจะยิเอาดิ โอ้ยกูโดนจากไหนวะเนี่ย
โคตรเยอะ โคตรเยอะ
เออโดนข้างล่างด้วย โอ้โห โอ้โห
กูยิงหัวยังไม่ตายอ่ะ
โอ้โห โอ้โหต้องหลบข้างกำแพงเลยกู แม่งมาเยอะจัด อ้าวนกอยู่นี่มึงมาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยฮะ ข้างหน้าเพื่อน ย่า
ยิงหัวแม่งยังไม่ตายเลย
เออนี่อะถีบก่อนละกู อืม โอ้โอ้ ไหนวะ
เดี๋ยวกูจัดการตัวปัญหาก่อน
นี่เหรอ อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น โอ้ยเฮ้ยตัวที่อะไรมาวะ บีดก่อนละกู เตะวิ่งหนีกระจุยเลย
โอ้ยกงกงกงเกาะไม่มีเลย
นี่อาจจะมาฉบกูวะ
เลือดก็ไม่ค่อยจะมี
ย่อ ไปเกาะกระกู เก็บทุน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหป้อมป้อมป้อม เกือบตาย
อะไร วิ่งแบบไม่มองป้อมเงี้ยเพื่อน
ปิดละปิดป้อมละ เหลือเลือดอยู่แค่
เอสลาฮีเอาระเบิดเว้ย
อ้าวจบเฉย
เอาไม่มอง
Honey,
ไม่ดู
I'm home.
ใช่เอาเลือดก่อนจังหวะนี้โอ้โหไอ้ยี่กูเก็บตั้งหลายกระป๋องแม่งขึ้นมาแค่ห้าเพื่อนคิดดูเถอะ
ก็มาเพิ่มทีละหนึ่งอ่ะเพื่อน
As a matter of fact, I do.
เอาว่ะนกมาเยอะแน่เลยว่ะ
เลือดเพิ่มทีละหนึ่งกูจะร้องกับเพื่อน
นี่แหละทางหน้าเนี่ยแหละเพื่อน กูดึงก่อนเลยดับแรก โอเค เจโดยิงรัวๆเลยว่ะ
นะยิงแบบไม่ประหยัดอ่ะเคยเห็นป่ะ
นั่นแน่นั่นแน่จับจับดึงจับดึงจับ
เคยเห็นป่ะ
โอ้อาจจะเป็นปลดล็อกไป
เคยเห็นว่าคนคนไม่ประหยัดอ่ะเพื่อน
เออ
นะนี่ไงไม่ประหยัดอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ประหยัดอะไรงั้นแหละเก็บอย่างเดียว
ใช่เดี๋ยวแม่งก็มีให้เก็บ เกมแบบเนี้ยมึงเชื่อกูดิเดี๋ยวมันก็มีให้เก็บ นะเป็นไง
เขาไม่เขาไม่ให้เล่นเราก็ต้องเก็บอยู่แล้ว
ทิ้งทิ้งกว้างอ่ะใช่เดี๋ยวก็ต้องมีให้เก็บ อุ้ยหล่น นี่ก็เป็นปืนกงปืนกลเนี่ยเยอะแยะตาแปะหนวดเนี่ยข้างล่าง
Poor baby.
ย่อ
Did someone step on your anthill?
อืม
นี่ชุดเกราะ นี่นี่ชุดเกราะอีกแล้วนี่เกราะกูเท่าไหร่เนี่ย
เก็บ
เกราะหกสิบแล้ว
เจอเยอะแน่เลยกูบอกจะดูจากจากตรงแล้วเนี่ย นี่ไง ไอ้ดูมาแล้วดู
นี่มีไว้ทำไมอ่ะมีไว้ทำไมอ่ะคุณบอมอ่ะมีไว้ทำไมมีก็ต้องใช้
ฮึบแน่นอนฮึบฮึบฮึบแน่นอน นี่ไงไอ้ป่องไอ้ป่องกูก็ไอ้นี่ได้หักคอได้
แน่นอน
โอ้โอ้โอ้ไอ้ป่อง
ไอ้ป่องเหรอไอ้ป่องเหรอ
ไอ้ ไอ้ป่อง
ไอ้ป่องเหรอป่องถือปืนกลมา
เออ แล้วมันยิงรัวๆเลยว่ะ
นี่ไง
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้อง
นี่กูกดแม่งแต่ปืนระเบิดอย่างเดียวอ่ะกูไม่สนแล้ว อุ้ยอุ้ยไอ้ป่องไอ้ป่อง
อ้าว มานี่ดิเดินเข้ามาเดินเข้ามากูก็บิดเดินเข้ามากูจับบิด
เออไอ้ป่อง
เดินเข้ามากูจับดึงเดินเข้ามากูจับบิดเดินเข้ามากูจับบิดเดินเข้ามากูจับบิด
เย็นโด
แล้วกูบิดรัวๆกูบิดในซอกแล้วกูบิดในซอก
จับบิดจับดึง จับบิดจับดึง จับบิดจับดึงอย่างเดียวเคบอก
แล้ว จนจนอนิเมะ อาชีเมนต์ปลดล็อกไอ้เหี้ย โอ้ย ไหนวะยังมีอีก
เออเอาเข้าไป
มานี่เล ย สายสายอะไรประหยัด มีเรื่องให้เก็บเยอะไว้ตรงนี้
นี่มาตรงกูเนี่ยลอดใต้สะพาน
วึบนี่ จับบิดจับบิด
มึงลอดใต้สะพานไปยัง
ยังยัง เนี่ยกูตามตูดมึงอยู่เนี่ย
เออไปลอดใต้สะพานอ่ะตรงกูอ่ะ
เออ เก็บเกาะแล้วกูไปแล้วกู เหมือนหลังจะมาว่ะเพื่อน ปิดก่อนละกู
เออเก็บเก็บกระสุนด้วยกระสุนเยอะแยะเนี่ยปืนกระสุนปืนบอมปืนระเบิดเนี่ยของเนี่ยเต็มไปหมด
อือหือ โคตรเยอะ โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะ
เฮ้ย
โคตรเยอะ
โอ้โหยโอ้โหย
ทำยิงวะไหนวะ แม่งยิงกูระยะไกลเลย
โอ้ยไอ้ดูกบานเลยไอ้ดูก
โอ้โห ไอ้ดูมันก็ถึกที่ผาย
ไอ้ดูก
ไปยังก่อนละกู อุ้ยของเก็บบาร์เลยเพื่อน
ใช่
ไอ้ตัวดูมันไม่จบ
ต้องมาเก็บอ่ะ
ยังไม่จบเท่านี้เหรอไอ้ดู เดี๋ยวต้องมีป่องแน่นอน
เลือดกูแม่ง ไอ้ดูกมาว่ะไอ้ดูก ไอ้ดูกว่ะ
เออเดี๋ยว อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมอืม
ไอ้ดูกว่ะ
ใส่ต้องใช้บอมแล้ว นี่ไง
ปืนบอมอ่ะนัดเดียวแตกไง
เอ
ขี้เกียจอะ
อย่ อย่อย่อ
ขี้เกียจยิงมันหลายนัดอ่ะ
อืม นี่ไงล่วงไปเดล่วงไปเด
เอ้าปืนบอมกระสุนหมด
ที่ผ่านแล้ว
เฮ้ยกระสุนปืนบอมกูหมดแล้วว่ะ
นี่อ่ะ ใช่เหรอ
มึงยิงไอ้ตัวนั้นดิน่ะ
แป๊บนึงเพื่อน กูฆ่าพวกไอ้นี่กับมนุษย์กูยิงอยู่
โอ้ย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 แม่งระเบิดใส่กู
เนี่ยกูยิงอยู่ ตายแล้วเพื่อน นี่อ่ะ
ป่องไอ้ป่องไอ้ป่อง
นี่อ่ะนี่อ่ะไอ้ป่องก็ตายแล้ว เก็บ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 
โอเค
มันโคตรรัวเลยเว้ย ฮึบบีด
ทางไหนต่อวะ
เข้าไปบีบ เก็บเลือดไงเพื่อน
ทางไหนต่อวะ
ข้างหน้าเพื่อนไอ้ไอ้เบิร์ดมาว่ะ โอ้โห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  โคตรเยอะ แม่งตัวพีชีพโดยเฉพาะเลยนี่หว่า โอ้โห
โอ้อย่างเยอะ
เยอะดิ แม่งมาโคตรเยอะ ดึง
โอ
หลบ้
อย่างเยอะ
กูยิงแบบยิงแบบไม่ไม่รู้เลยว่ามาทางไหนมั่ง
ยิงดาวสุ่มไปยังโดนเลย
เออ เฮ้ยเอ้ย โอ้โหตัวใหญ่มาว่ะยิงยิงตามยิงตามน้ำ ยิงตามน้ำ
ยิงมอไอ้มันยิงไอ้เนี่ยมัน มันยิงอ๋อมันตายละ
ตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้โอ้ ผ่านแล้วเพื่อน นี่อ่ะ ไม่ตายด้วย นี่อ่ะยิงก่อนแล้วกัน
มาอีกแล้ว
<laughs> มาโคตรเยอะเลยว่ะ จับกระซวก ปลากระสุนปลาทิ้งไป ไอ้ยักษ์มาแก ยิงแม่งก่อนเลย โอเค ล่วงไหมเฮ้ยโอ้โห ไอ้ยักษ์ต้องโดนต้องโดนนี่กู ลูกซอง ลูกซอง
ไอ้ตัวระเบิดนั่นก็มาจังเลย
นี่ไง นี่ไงล่วงไปเลย นี่อ่ะ ไอ้เบิร์ดอะไอ้เบิร์ดอะ ไม่ยอมตายสักทีเนาะ
โรบินนะพี่ โอเค
โอ้โหโอ้โหเพื่อน <laughs> เพื่อนใจเย็นอืม เกือบด้อง ไม่ตายเหรอ เออกูคนเดียวจัดการหมดเลยเพื่อน
เยดโดไม่ธรรมดาเลยว่ะเพื่อน
โดยที่ไม่เสียเลือด
ไปต่อดีเพื่อน
สักหยดเลยเพื่อน
เยดโดเพื่อนโคตรสุดยอดเลยเพื่อน
เฮ้ยมีของมาตรงเนี้ย
ไม่มีใครเทพขนาดเพื่อนแล้ว นี่แน่ ปั๊บ
ตรงไหนวะ
ตาย
ลานนี้เนี่ยลานบอสเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ใช่บอส
นี่เปิดก่อนเลย
เฮ้ยลูกซองแปด
เปิดก่อนเลยเพื่อน
ลูกซองแปดมาจากไหนวะ
ตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยอยู่ๆก็มีลูกซองแปดเฉย
ก็จากพวกนี้แหละ ได้จากพวกมันนี่แหละ
เออดีว่ะ ไม่ใช่ซองซองแปดนี่แหละโคตรแรงอ่ะดูดิโคตรแรงอ่ะ ยูดอกเดียวร่องอ่ะ ซองแปดอ่ะ โคตรแรงอ่ะซองแปดอ่ะ
มึงไม่กูนึกว่ามึงกูนึกว่ามึงใช้ตั้งนานละ
เออกูเพิ่งเห็นเนี่ย
อ๋อมันเพิ่งมา
เนี่ยซองแปดซอง
นี่อ่ะบิดก่อนเลย
ซองแปดเนี่ยซองแปด
เอาว่ะ ทางไหนวะข้างบนหัวมึงอะ ตัวเล็ก
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ไม่ตายเหรอ
นี่อ่ะกระทืบกระทืบ
ฮะ ฮะเอาเฮ้ยเยดโดมึงวาร์ปได้
กระไทยอะว้าไปกระทืบมันเนี่ย
นี่ไงนี่ไง ข้างหน้าป่ะ
นี่อ่ะดึง
เออ
ว้าไปดึง
เออ
นี่อ่ะบีด
เออ
ดึง
เออเออจะตายแล้วเยดโดมากันเต็มเลยเยดโด
วาร์ป ของก่อนละวาร์ปโอ้โหเยอะเกินนี้ไม่ไหวว่ะเพื่อน ลูกซอง
ปืนเด้ปืน
เนี่ยลูกซองอัดไปก่อนแล้วกัน ลูกซองยัด ลูกซองยัด จับดึงลูกตาออกเวียงใส่นี่อ่ะ ไม่จบใช่ไหม นี่อ่ะโอ้เยอะว่ะเพื่อน งานนี้ไม่ต้องงานถล่ม
ปองไอ้ปองไอ้ปอง
งานถล่ม งานถล่ม ไอ้ป่องอ่ะไอ้ป่องอ่ะไอ้ป่องอ่ะนี่อ่ะตาย
ปองมา
อืม
เจ้างานถล่มงานถล่มเจบอก
ยังมีป่องอีก บีด ดึง เอาว่ะ
กินครีมจุ่มนม
นี่อ่ะนี่อ่ะเอาเด้เอาเด้มึงยิงกูเหรอยิงกูเหรอมาเด้เอาเด้
เออ
ระเบิดทิ้งหมด
บิดบิดดึงกินครีมจุ่มนมใช่ไหม
ไม่ตายเหรอไม่ตายใช่ไหมได้เลยน้อง โอ้ย เก็บรัวๆเพื่อน
นี่ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้ทางนี้ใช่ป่ะใช่ด้วย ลงล่าง
เก็บของ เก็บของรัวเลยกู ใช่ป่ะเพื่อน
เนี่ยลงล่างนี้ ใช่นี่กูลงมาเนี่ยมึงลงมายังอ่ะ
อ่ะ อ้าว ไอ้นั่นตามหา โหรันใหญ่ว่ะเพื่อน
ลำใหญ่แบบนี้บอสแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเก็บของดีกว่า
เออใช่ กูจุกหลบได้เว้ย
เก็บของเดียว เฮ้ย มีของว่ะ
ตายหนึ่ง กดวาร์ปไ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 อ้นี่มันเทคเอาไม่ได้ป่าวะ
มันมันมันไม่ตายวะ
เนี่ยตาย
เราไปไปวิ่งไปเอาของว่ะของเยอะเนี่ย วุ้ยเกาะกูสองร้อยห้าสิบสี่อ่ะ
ไปดิ เออ
เลือดสองร้อยอ่ะ
เกาะเลือดกูสามร้อยเหี้ยเกาะร้อยแปดสิบอะเพื่อน
เอ้ยทำไมเลือดมึงเยอะจังวะ
ไม่รู้ว่ะ
เลือดกูสองร้อยยี่สิบสามอ่ะ
เจโจ้เกาะสองร้อยอ่ะไอ้เหี้ยเลือดสามร้อยอ่ะ
ถามจริง
เออเนี่ย มาดูได้เลยเพื่อนตอนนี้เหลือร้อยเก้าเจ็ดแล้วเพื่อนโดนโดนโฉบ
เกาะสองร้อย
เปิดเอาของก่อนละ
อ้าว เก็บไปได้แล้วเหี้ยเต็ม
โหมันโคตรเยอะเลยว่ะเพื่อนทำไงวะเนี่ย
ยิงนกไง
ใช่อ่ะมันบอกให้มึงยิงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ โอ๊ยโอ๊ย ชื่อนกแม่ง
กูจะวิ่งต้องวิ่งไปที่ไหนสักที่หนึ่งเปล่า
ไม่รู้ว่าเนี่ยมีประตูอยู่ข้างหน้า
เหรอวิ่งเข้าประตูเปล่า
เออกูวิ่งอยู่อ่ะ
ยังมีให้เก็บระเบิดบาร์เลยว่ะเพื่อน
ของบานเลย
ลานบอส ใหญ่แน่นอนพอยิงเสร็จแล้วก็จบเลย
เนี่ยกูวิ่งมาเนี่ย เนี่ย ต้องฆ่านกก่อนอ่ะ
นะ เออฆ่ามั่งดิ กูฆ่าแล้วเนี่ย แม่งโคตรเยอะเลยว่ะ
ฆ่านกอยู่ ใช่มันเยอะมากเลยนกอ่ะ
มึงเดินถอยหลังเนี่ย เดินเดินถอยหลังก็มันจะโฉบมาให้มึงยิงง่ายหน่อย
เออเนี่ย
เออ ถ้าเดินข้างหน้ามันยิงลำบากใช่ไหม มึงเดินถอยหลังให้มันโฉบมาหา
ใช่
เอาดิล่วงล่วงเด้
กระสุนจะพอนกพอยิงนกไหมเนี่ย
อ๋อ อ่ามันเตะกูว่ะเอาเรื่องว่ะ อยากจะเทคดาวบ้างแต่ละ
นกเยอะว่ะ
ไม่จับเทคดาวไม่ได้เว้ยมันอยู่ใกล้ๆล่วงไปหนึ่ง
โอ๊ย
เอาเด้
ปล่อยพลังด้วย
เฮ้ย โอ้ยเกิดการโอ้ตัวเหี้ยอะไรวะอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อเครื่องบินนี่ อ๋อเราเคยเล่นจบแล้วเว้ยเพื่อนด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่เดี๋ยวมาคอยดูเดี๋ยว
ไม่ใช่
ใช่อย่ารอดูเลย
ไม่ใช่
อ้าวไม่เชื่อ
เออเถียงกูสิ ยิง
ยิงอะไรอ่ะ แล้วปืนระเบิดไง
ยิงไอ้ตรงรูที่มันปล่อยออกมาเอาปล่อยออกมาเห็นปะเห็นปะตรงรูมันอะเห็นปะ
เออ เออเออโอ้โหมัน
เฮ้ยอย่าไปโดนสายฟ้ามันนะตายนะวิ่งหนีก่อน
เออ ไม่เหมือนยิงโดนเลยว่ะเพื่อน
เสียง เล็งให้ตรงๆอ่ะ
เนี่ยโดนนิดเดียวเอง
นะกูยิงโดนได้นะ
เออโดนนิดเดียว
มึงต้องยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆไอตัวระเบิดก็มาอีก
นั่นแหละไม่เป็นไรเพื่อน โอ้ยมันโดนน้อยมากเลยว่ะ
ใช่มันเข้าน้อยมากเลยมันต้องพยายามยิงอ่ะ
เออ
เนี่ยกูก็พยายามยิงอยู่เนี่ย
ปวด เอาทางไหนวะเนี่ยเก็บของ
โดนไหมเนี่ยมันโดนมั่งไหมเนี่ย
นั่นแหละเด็ มัน
เออ
มันโดนมั้งเปล่าวะอยากรู้แค่
โอ้ยกูจะตาย แม่ง สรุปไอ้กระสุนที่กูเก็บมาเนี่ยไม่ได้ยิงเลย
สรุปยิงตรงไหนวะกูไม่เห็นยิงแล้วมันโดนอะไรเลย
ยิงไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้บ้านเนี่ยที่มันมีแสงทองทองออกมาให้ยิงเข้าไปส่วนรูมัน
เออ ก็ยิงอยู่อ๋อเนี่ยเลือดไปลดละ
เออแสงทองทองไงนะ
เออ
ยิงเข้าไป เอาปืนบอมยิงนะ
ก็เนี่ยกูว่าปืนบอมยิงเนี่ย ยิงสวนแสงแล้วไม่เห็นระเบิดไม่เห็นหาเลยหรืออ๋อหรือไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลย
ต้องรอต้องรอ รอมันปล่อยเนี่ยเนี่ยปล่อยแสงคำเนี้ยมึงรีบยิงนะตรงที่แสงทองทองไงนะ
เออ
นะ
เออ กูยิงอยู่เนี่ย
เออนั่น ครึ่งหลอดแล้ว
เนี่ย เอาโอเค
มึงจะไปโดนแสงมันนะโดนแสงมันตายนะ
เอาโดนหาเลยกูวิ่งหนีเนี่ยเพื่อน ใครจะไปรอให้โดนละเพื่อน
อ่า เอาเก็บระเบิดก่อนโอเค
เอาละมันนี่แล้ววะ
เนี่ยนิ่งนิ่งแล้วตอนนิ่งนิ่งรีบยิง
เออ ปึ๊บปึ๊บเอา ใจเย็นน้อง
กระสุนกูเหมือนมันอยู่ไกลจัดอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
เออ อ่ะกูยิงนะยิงกูยิงในจุดนั้น โอเคตาละโดดเออเออ
เออเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ มันเริ่มลดแรงป่ะ
เออ เอาแม่งเก็บไปของไปอีก ไอ้ข้างหลังก็ตามกูไม่พักเลย
อุ้ยอุ้ยหลบก่อน
อุ้ย
ใช่
เก็บของก่อนเลยกระสุนหมด
มันเยอะเหลือเกินเยอะแยะตะแปะหนวดไปหมด
เออครึ่งหลอดแล้วเว้ย
พยายามเข้าเว้ย
โดน โอ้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 ยโดนนิดหน่อย ไม่ได้โดนอะไรโดนมอนนะเพื่อน
พยายามเข้าเพื่อน
เอาดิยิงดิเพื่อนรออะไรอ่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่อยู่ไกล
แตกก็หนึ่ง
ฝั่งกูก็แตก
ไอ้หานี่ก็แม่งเอ้ยจับบิดแม่ง อะไรเนี่ย มาจากไหนเนี่ยฮะ
เอ้ยยิงแล้วยิงแล้ว
ได้เวลา
เอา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 
ยิงสวน ส่วน เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยข้างล่างก็ตอดกูจัง
เฮ้ยมันหยุดแล้วว่ะมันร่วงแน่เลย แน่นอนเลยเพื่อน โอ้ย
ไปแล้วเว้ยมันไปแล้วเว้ย
All your base are belong to us, motherfucker.
มาบอกแล้วมันยังไม่ตาย
ใช่เหรอ
ต้องมาเจอมันอีกใช่
มันกระจุกกันยังวะมันกระจุกจังวะ
มันไม่กระจุกหรอกเดี๋ยวเราต้องมา
โอเคโด
เจอมัน
You read me?
โคตรเท่
เอาเป็นว่า